ปลาร้าเนี่ยมันอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของพี่อ่ะ มันมีความชอบ มันมันเป็นอะไรที่เรากินมาตั้งแต่เด็ก มันก็เลยบอกคือบอกไม่ได้ว่ามันมันชอบตอนไหน แต่รู้ว่าเรากินมาตั้งแต่เด็กมันมันอยู่ในสายเลือดเราไปแล้วอะ ไปซื้อของอย่างเงี้ยเราก็มีซื้อขวดมานะ แต่เรามองรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูแล้วมันแบบ มันรู้สึกคนบอกว่ามันไม่ค่อยสะอาดอะ คือบางครั้งขนาดเราเป็นคนอีสานแท้ๆเราก็ยังมีฉุกบ้างเวลามีข่าวออกอะว่าสินค้าไอ้พวกที่แบบเป็นปลาร้ามันมันมีโน่นนั่นนี่หรือเปล่ามีงูมีอะไรที่เขาไปตรวจโรงงานมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าเฮ้ยถ้าเราทำปลาร้าขึ้นมาที่ตอบโจทย์อะ คนไทยได้หรือคนที่ชอบกินปลาร้าได้ เรามั่นใจในสิ่งที่เราทำว่าปลาร้าเนี่ยสิ่งที่เราจะทำออกมานี่คือในรูปแบบผงเนี่ย มันดีชัวร์ แล้วมันสามารถพกพาไปไหนก็ได้ แล้วเราอยากให้ปลาร้าของเราเนี่ย มันเหมือนน้ำปลาที่สามารถวางได้ทุกครัวเรือน
เห็นความเป็นไปได้นะครับว่าถ้าเกิดมันมีรสชาติที่ดีมีความสะอาดแล้วก็มันสามารถที่จะ พกพาไปไหนได้สะดวกเนี่ยมันก็น่าจะเป็นการตอบโจทย์นะครับนั่นก็จะเป็นตัวเริ่มต้นที่เริ่ม จะทำปลาร้าครับอุตสาหกรรมปลาร้าก็สามารถทำให้ถูกสุขอนามัยได้นะครับเพราะฉะนั้นในอนาคตผมเข้าใจว่า มันก็จะทำให้คน เมื่อเมื่อเมื่อคนได้มาทดลองนะครับแล้วก็ทราบว่ามันสะอาดนะครับแล้วมันก็มีรสชาติที่ดีนะ ประกอบกับการที่มันมีสุขอนามัยที่ดีเนี่ยก็น่าจะทำให้มันสามารถแพร่กระจายได้มากขึ้น ในกรณีของเราก็จะเริ่มต้นทำก็คือในเรื่องของการวิเคราะห์กลิ่น นะครับแล้วก็ระบุว่าตัวกลิ่นของปลาร้านั่นคือกลิ่นอะไรบ้างซึ่งข้อดีของมันก็คือว่าข้อมูลที่ได้จากตรงนี้เนี่ยเราก็จะเอามาใช้ในการควบคุมคุณภาพของวัตถุดิบแล้วก็ควบคุมคุณภาพของผลิตภัณฑ์ในอนาคตได้แล้วในท้ายที่สุดในอนาคตนะครับก็น่าจะสามารถพัฒนาเป็นกลิ่นปลาร้า ที่เรียกว่าเป็นกลิ่นเลียนแบบธรรมชาติที่เป็น natural identical ได้ในอนาคตครับ
ทีมวิจัย ไม่ทานปลาร้ากันเลยทั้งทีม ซึ่งมันเป็นโจทย์ที่มันยากมาก ตอนแรกก็เครียดว่าเฮ้ยแน่ใจเหรือว่าจะจะจะทำออกมาได้ไหม เพราะว่า ปลาร้านี่มันต้องอินอินจริงๆนะ มันถึงจะออกมาด้วยได้ดีอะค่ะ แต่ด้วยด้วยอาจารย์สุเชษฐ์อะแกน่ารักค่ะ คือแกก็บอกว่า แกมีความ รู้สึกว่าปลาร้ามีเสน่ห์ แกอยากทำมาก แล้วแกจะทำตัวนี้ออกมาให้ให้มันดีอะค่ะ
สิ่งที่เราทำถัดไปก็คือเราจะเอาน้ำปลาร้าที่สกัดได้เนี่ยครับไปทำการแช่เยือกแข็งเหตุที่ต้องทำการแช่เยือกแข็งเพราะว่ากรรมวิธีการผลิตขั้นต่อไปจะเรียกว่าเป็นการทำฟรีดราย เป็นการระเหิดเอาน้ำแข็งออกไปภายใต้อุณหภูมิที่ต่ำเพราะฉะนั้นจะเป็นการทำแห้งที่อุณหภูมิที่ต่ำมาก ตัวกลิ่นรสของปลาร้าเนี่ยจะคงอยู่ใกล้เคียงกับของเดิมมากที่สุด
เนี่ยตอนแรกที่เราไปเราไม่ได้ตั้งใจว่าเราจะไปเปิดตัวอะไรมากมาย แต่เราต้องการให้คนไปลองในส่วนของ survey รสชาติอาหารที่ปรุงด้วยน้ำปลาร้าผงยกแซบ เพื่อเอากลับมาปรับต่อ ถ้ามันไม่โอเค ถ้าผลออกมาแล้วมันแย่ เราก็จะปรับอีกทีนึง แต่บังเอิญว่าผลที่ได้มันกลับดีเกินคาดค่ะ